เราอยากได้อารมณ์ที่มันโปร่งๆ อย่างโครงการนี้ที่ใช้ในส่วนข้างหน้าก็คือ ตอนแรกเราดีไซน์เอาไว้ว่า มันจะเป็นกันสาดที่มันโปร่งๆ เห็นโชว์โครงสร้างอะไรเงี้ยค่ะ เบื้องต้นเนี่ยที่เราคุยกันก็คือน้องเขาก็มีสินค้ามา แต่ว่าพอช่วงหลังที่เราเริ่มก่อสร้างไปแล้วเราเห็นว่าอาคารนี้อาคาร A มันหันไปทางทิศใต้ แดดมันจะโดนตลอดเวลา น้องเขาก็เลยแนะนำตัว Heat Cut ให้ ซึ่งเราเห็นว่า มันเหมาะสมนะ มันควรที่จะใช้ ที่อื่นเราก็ใช้กระจกมาเยอะแล้ว คือ เราแค่อยากลองใช้ค่ะ อยากรู้ว่าอะคริลิกเนี่ย มันใช้แล้วมันจะแตกต่างจากกระจกยังไง แต่ว่าตอนนี้เราเห็นประโยชน์ของมันก็คือว่า ไม่ว่าในการที่ติดตั้งอะไรเงี้ย มันก็ดูง่ายกว่ากระจกการขนขึ้นไปการอะไรเงี้ย ถ้าเทียบกับโพลีคาร์บอเนตมันจะมี เหมือนเป็นหลอดใช่ไหมมีกลวงๆอยู่ข้างใน ถ้าอันนั้นถ้าติดตั้งไม่ดี น้ำเข้าไปก็จะเป็นตะไคร่ อยู่ในหลอด ซึ่งเอาออกไม่ได้ ก็จะดูไม่สวยงาม แล้วก็อย่างโพลีคาร์บอเนตมันจะเห็นเป็นเส้นๆใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราต้องการ feel ของกระจก คือมันไม่ควรมีเส้นนะคะ อย่างที่ว่าการใช้งานในระยะยาวด้วย เพราะว่าโพลีคาร์บอเนตอย่างที่บอกว่าถ้ามันมีความชื้นเข้าไปมีน้ำเข้าไปก็เป็นตะไคร่ดำอยู่ข้างใน แต่อันนี้มันก็ถ้าเลอะเราก็ทำความสะอาดได้ง่าย ด้วยน้ำหนักของมันเองที่มันเบาด้วยอะเพราะฉะนั้นเราไปตกแต่งตรงไหนมันก็ง่ายอะค่ะ ตัดได้ง่ายแล้วก็แก้ไขได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะ มันดีไปถึงเรื่องการจัดสวนนะคะ เรื่อง landscape เราสามารถเลือกต้นไม้ได้หลากหลายมากขึ้น อย่างต้นไม้ที่อยู่กลางแจ้งเงี้ย จริงๆแล้วมันต้องเป็นพวกแบบพืชล้มลุกไม้ดอก ซึ่งมันเป็นไม้ที่แบบใบไม่ค่อยสวย ต้องรอดอกอย่างเดียว แต่ตอนเนี้ยพอเราเลือกใช้ตัวเนี้ย มันสามารถทำให้เราเลือกไม้ใบที่มีใบสวยๆเอามาปลูกในส่วนที่โดนแดดได้ คือมันมีแสงแดดลงมาเพื่อให้มันมีชีวิตอยู่ได้ แต่แดดอะไม่เผามัน ทำให้มันสวยได้ แต่อันเนี้ยเท่ากับเหมือนมันอยู่กลางแจ้งเลย แต่มีไอ้ตัวแผ่นเนี้ย มาบังมันอยู่ทำให้มันไม่ต้องโดนแสงแดด 100% ตอนเที่ยงตรง ปรากฏว่าใบมันไม่ไหม้เลย แต่มันมีไอ้ต้นที่อยู่ริมๆเลยที่โดนแดด ติดกันจะเห็นเลยว่าไอ้นั่นใบไหม้ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ไอ้ที่อยู่ใต้แผ่นเนี้ยไม่เป็นอะไรเลย แถมเจริญงอกงามใบใหญ่สวย การที่มันตัดแสงแดดมาโดนเฟอร์นิเจอร์เรา แสงแดดมันก็ทำลายข้าวของได้เหมือนกัน ทำให้แบบไม้อะไรที่เราแต่งสีไว้มันอาจจะซีดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำให้การ maintenance ก็ลดลง มันใช้ในส่วนของตกแต่งได้เยอะค่ะ ได้เยอะเลยไม่ว่าจริงๆแล้วมันใช้อะไรก็ได้ เป็นหลังคาก็ได้ เป็นแผงบังแดดด้านข้างก็ได้ ตกแต่งส่วนนั้นนี้ก็ได้อย่างเงี้ย ออกแบบได้ง่ายขึ้นบางทีเนี่ย เราอยากทำอะไรใหม่ๆอ่ะ ตัวเนี้ยมันตอบโจทย์ได้อ่ะ ขีดจำกัดอ่ะมันน้อยลงอะไรเงี้ย สามารถดีไซน์อย่างที่ว่าสามารถดีไซน์อะไรได้มากขึ้นได้สนุกมากขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ